กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อ ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า มื้อนี้ป้าพี่น้องเฮาแล่นออกมาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า สิมาไหม้บ่อนงัวเฮากินหญ้ากินยู จักผู้ใดมาจูด ป้าโต สมควรแฮงแท้พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ เพราะว่าคันเฮาบ่ พี่น้อง คันเฮาบ่มอดน่ะ พอดีไฟมันสิลามมาไหม้คอกเฟืองพ่อใหญ่จ่อย เพราะว่านาเฮามันอะนะ นาเฮามันมีเฟืองหลายเนาะ บ่อนงัวกินหญ้าพี่น้องเอ้ย แล่นออกมาเบิดเฮือนเลย ตอนนี้กำลังผูป้าโต พ่อใหญ่จ่อยเนี่ย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ป้าโต ผู้ ไฟกำลังไหม้มา ไหม้มาเรื่อยๆ ลุกว่าว่าอยู่พี่น้อง สิมอดทันอยู่บ่เด้บาด น้องขอดแน่ น้องขอดน้องต้านบ่ โอ้โห พี่น้อง บ่าว น้องขอดน้องต้าน แล้วก็บ่าวต่าย บ่าวต่ายมาปุ๊บนี่ไฟไหม้นาพ่อใหญ่จ่อยปับเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายนี่จะแม่นอันถืกเลขคักยังวะ ถืกเลขมอดไฟพี่น้องเอ้ย บ่แม่นถืกเลขหยัง คันถืกเลขลอตเตอรี่กะคือสิมี <laughs> คือสิรวยพี่น้องเอ้ย มาปุ๊บได้ปับเลยเพิ่งไง ป้าพี่น้องเอ้ย หลังจากกินหมากโมแล้วเฮาก็แล่นเลยพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ป่า โพดโพ ผู้บ่าวต่าย น้องต้าน บ่าวต่าย น้องต้าน น้องขอด พ่อใหญ่จ่อย แม่อาเนย พากันแล่นออกมาก่อน เฮาก็มาทีหลังพี่น้องเอ้ย เฮามาทีหลังเพิ่น ป้า แม่มันไหม้ลักหัวพ่อใหญ่จ่อยเบิดละบ่น่ะ ผู้ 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 กำลังย่างพี่น้อง กำลังย่าง บ่ฮอดไสจักเทื่อสินี่ก็ได้ อู้ มันลามเข้ามานาพ่อใหญ่จ่อย ลามเข้ามาวุ่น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 เลย ตัวพี่น้อง ผู้ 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 ตายเลยพี่น้อง ตายเลย บ่าวต่ายจะแม่นเราถืกเลขค่ะ ถืกเลขมอดไฟ ไฟยามแล้งพี่น้องเอ้ย เขาหาอยู่หากินเขากะถิ่มแดกเข้ามา มันก็ไหม้ เสือแน่สนะ เฮาบ่อยากให้มันไหมเพราะว่าอยากให้ไว้ให้งัวกินอันนี้นะพี่น้องต่อเพื่อง เพราะว่างัวก็ปล่อยบ่ได้ปล่อยไปกะ ลักขโมยเขาลัก ปล่อยบ่ได้คุมื้อนี่นะมีขโมยแล้วพี่น้องเอ้ย มีขโมยลักงัวกลางเว้นแล้ว งัวเขาเจ้าแม่นเสีย รวมกันเบิดนะ บ้านใกล้เคียงแน่พี่น้องเอ้ย รวมกันเบิดเป็นพอ20 โตละบ่ ถือเขาเจ้าลักไปนะ ลักไปเจ้าละโตสองโต ป้าพอน้องอันนี้ใส่วอมเลย ยันคนตาใหม่เพราะว่าคนตาเพิ่นใหม่ตอนน่ะจักว่า จะว่าป่งหรือยังเนาะ <laughs> ตอนน่ะมอดไพ่บัดไปใหม่คนตาเพิ่น เมื่อนี้เพิ่นก็เลยใส่วอมเลยพี่น้องเอ้ยยันย่างบ่เห็นหุ่ง ไผ่ลวกแล้วคนตามันหดเข่าเห็นป้าดโต มันใหม่ไว้อีหลีนะพ่อ ทัศนะพญาจ้อยเบิด
บ่ไหวดอกเบิดให้นั่นก็พอไหวอยู่เบิดลักตาน่ะไม่ไหวเลย
บ่อย่ามันนั่นนะ อย่ามันใหม่บอนหญ้างัวกินหั่นนะ เนาะเพราะว่างัวเฮา ปล่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ยปล่อยไปกะพอดีย่านขโมยเขาลักเพราะว่า เดี๋ยวนี้นะ ขโมยบัดลักงัวกลางเว้น ก็เลยปล่อยงัวบ่ได้
ขโมยลักงัวเขามาเลยนะ
ลักเขาเนี่ยกลางเว้นเนาะพ่อ
เออลักสบายดีพี่น้องมามอดไผ่พี่น้องเอ้ย
พัดแต่เกิด พ่อใหญ่จ้อยพัดแต่เกิดมาน่ะเจ้าเคยได้ยินบ่อันขโมยมาลักงัวกลางเว้น่
บ เคยได้ยินจักเทื่อเขาลักก็ลักงัวเถิกงัวคู่ไว้ใส่เขาหมัก
เนาะ
คู่บ้านน่ะก็เสียได้สิบอก
ขู่บ้านไหน
บ้านนาของไผ่เขาเอาไปทั้งสองโตเลย
ว้ายบ้านนครไผ่บ้านใกล้เคียงอีกแล้วพี่น้อง แม่น้องอเนยได้ยินข่าวมา ลักงัวคู่ว่าสั่น
เมื่อวานนี่
อุ้ยเสียเมื่อวานเนี่ยว่าสั่น
เพื่อนแล้ว
อันนี้เจ้าว่าไอ้ตั้งจูดบ่จัก
ให้ตั้งบ่ได้ออกมา
แล้วบ่ได้ออกมาบ่
มามันเห็นบ่จูดแล้วมันจะเอาเห็ดหัว
บ่
มันสิเห็ดมาจอดเฮานะหันน่ะนี่นะบ่
โอ้
วันนี้เฮาก็เอาไม้ไผ่
ไม่
ป่าไผ่ยังไปปลูกใส่
ไม่ดูไม่อิหยังกะมุ่นบ่ได้ในห้องลาวน่ะ จากมาไพ่นี่สงสัยเขาเจ้าหาอยู่หากินเนาะพ่อเนาะ
เออพวกหาอยู่หากินนี่
หาอยู่หากินแหละสิปล่อยให้มันใหม่เข้าไปแล้วมันหกนะหั่นน่ะ
ว่ามันเอาไปอยู่นั่นแหละนะ
ลูกในไสอีก เอออีพ่อเนี่ยลักใต้เฮานั่น ลักใต้เฮา
โอ้
อีพ่อได้สิเข้าไปได้เลย บ่อยพอแล้วจะเห็นเป็นแหลมๆหะนะ แบบสีดจะคือเฮาหลินสงกรานต์นี่สีดบีบตัวเข้าไปโลด โหดบ่าวต่าย มื้อนี้เจ้าถืกเลขเนาะ เจ้าถืกเลขแหกมานมื้อนี้ มาปึ๊บ มาปึ๊บไฟไหม้ทุ่งนาปั๊บนี่แปลว่าถืกเลขเด้นี่พี่น้อง คันถืกลอตเตอรี่นี่ห้วยรวยแล้วบ่าวต่าย อันถืกแบบนี้ก็รวยให้เรื่องเหือรวยแฮง โหด อันที่มายืนนี่มายืนหยังนี่ มายืนมอดไฟหรือว่าแนวใด มอดไฟฮักกันแล้วบ่ สนี่มาทีหลังพี่น้องเอ้ย สนี่มายืนเว้าสนี่นะ
บ่ได้เหี่ยวหลายก็เหี่ยวใส่แน่เด้อ
<laughs> ไผมันก็สิไหม้ตัวนั่นแหละ ขะเหี่ยวก็ได้
น้อยฮดก็บ่ไหวแล้ว
<laughs> น้องคามน้ำโชค นี่เอานี่ไปเผา เอาไป มอบให้เจ้าเอาไปเผานี่ เพราะมันเป็นน้ำเนาะ เอาไว้ให้นาเฮาเนี่ยบ่ได้ได้ ทางเรือเฮาดำไฮ่ดำนา
เดี๋ยวขายแค่นี้เองนะ
อู้ ตัวเฟืองนาแล้วไว้ให้งัวกิน
นะก็บ่ไหม้ดอก มันว่างแหละ ตัดให้เรียบร้อย
ให้มันไหม้ๆ ไป ให้มันแป้นก่อนนะฮะน่ะ
วางแผนให้มันเรียบร้อยแล้ว ให้มันไหม้ไปซ้ำเฮาอยากให้มันไหม้แหละ
แม่น
แต่ถ้าสิไปลุยมอดมันบ่ไหว
คามอย่าไปมอดมันกะย่านนะ ให้มันไหม้ไป เพราะว่าให้มันเป็นขั้นแบบไฟสิบ่ลามเข้ามานาเฮาได้
เอ๊ะ ไหม้ไปชุดหมอเฮาประกวดเลยเด้
เออ
อันนั้นสิไปลุยมอด โอ้ บ่ได้ เขาประกวดปลาไว้
แม่น แม่น
ไว้แล้ว
ป้าโต ไอ้ตั้งบ่ต้องมาจูดเลย มันจูดให้เองเลย พูดใหม่เบิดแล้วเพาะ
ก็ได้ให้ปวกออกนี่ พ่นจุลุจุลุอยู่แล้วป่ะเนี่ย
บ่ออกดอก คันไฟไหม้มันบ่ออก ปวกมันตาย
อยู่คือ
อีหลี ออกกะย่านน้ำดอกลำไดน่ะ มันบ่ออกน่ะ
ฝนตก
ก็ได้หดเครื่องของมาแรง เฮ้ย มาเอาแมงแคง เฮ้ย
อยากได้ถุงมือนะ อยากได้ถุงมือยาง จะสิไปซื้อ
เอาใส่ถุงมือกะย่างก็ได้ ใส่น้ำมันมันจะออก
ยันแต่ตา ยันแต่มันเหยียบแต่ตา มือมันเหยียบ
ใส่น้ำมันน่ะ แล้วมันจะออก
โอ้ย ถุงยางก็มี ตาย ถุงยางก็มี เมื่อคืนนี่เขามาเอาจนเครื่องของ นี่มันกันดอก ใบมันกำลังงาม
แต่ถุงมือเห็ดก่อสร้างครับ
นี่ เต็งมาเอานี่นี่
โอ้
เขาเอาเป็นชั่วโมง
บักนน บักบ๊อบ แล้วก็บักเบ
นี่เขาเอาบ่ล่ะบ่
เขาบอกหัวใหญ่ครับ บักนั้นน้อยบ่ได้หรอก
เขาเจ้าขายตัวละบาทบ่ เขาปลูกขึ้นต้นไม้ได้แล้วเนาะ หัวใหญ่นี่คือสิขึ้นบ่ได้แล้วมันหนักกระโต กระโตมันใหญ่ <laughs> แพงกระโต ป้าแต่พี่น้องใหม่ไปเรื่อยๆ
นี่นะเดี๋ยวเอามาดู
อีพ่อมันใหม่ไปเรื่อยๆได้นั่นน่ะ เสาเจ้าน่ะ น้องนัดไปหายน้ำบ่ โอ้น้องนัดไปหายน้ำมาหมอดไฟพี่น้อง ป้าดีแต่มาเอาทันพี่น้องเอ้ยใกล้นี่ก็หายใหม่ไล่ไล่หายเติบนี่น่ะนี่ แม่นเอาภาพกันเลยสองคน อันนี้ก็หายอยากมาน้ำได้หากบ่ได้เอามา อันนี้หายมาน้ำไหน เอ้ยเมื่อก่อนเคี้ยว เคี้ยวโกะ
เอามานัดเอามา
น้องนัดไปหายน้ำพี่น้อง เดี๋ยวทาให้มันนั่นใหม่ต้นนั้นไปสุดก่อน
วันนั้นแล้วบนหัวขาดตั้งแต่
ผู้พี่น้องเลยแบบว่าเขาเจ้าหาอยู่หากินเลย เขาเจ้าหาอยู่หากินแหละสิทิมไพ่ใส่ บ่ม มันก็เลยสิไหมอันนี้นะ ฮะ
ปรับมาพี่เราเบิดเลยใหม่ใช่ไหม ไม่แดงที่กูลูกกูลูก ไม่แดงตัด
อืม แม่น
โอ้แต่วันปลาโตใส่แล้ว
ป้าพ่อใหญ่จ้อยลุยแหละพี่น้องไผ่ใหม่ลักใต้เพิ่นเพิ่นเลยลุยเขาไปมอดน้องนัดไปหายเอาน้ำมาแต่พายผู้ น้ำโอเลี้ยงพี่น้องเอ้ยความใสเป็นโอเลี้ยงค่ะ
ลืมอวยกลับเลยบัด
อืม อืม เมื่อนี่สิลมๆแน่ได้ ผู้บ่าวใต้แบก
ตายแล้วนี่แล้ว ไม่แข็งไว้นะ นั่น จับได้ห่าน
มาแรงก็สิออกมาล่าบ่าวใต้สิเมื่อบ่มาแรงน่ะ
เอ้ยมื้อแรงน่ะเนาะออกมาเนาะ
ไว้มาล่าแล้วล่ะแมงแคง ออกหาล่าตอนเย็นๆโอ้ยน้องตาดมาและจ้า ไปใส่มาค่ะ อู้ยติดบุญติดดอง ไปงานดองพี่น้องเอ้ยไปงานดองไปงานบุญ ผู้บ่าวใหญ่นะเฮือน ผู้บ่าวใหญ่ในเฮือนได้นี่ ป้าตลมหัวกุดลมหัวกุด ลมมือนี่บ่ซ้ำเมื่อวาน อีพ่อจะย่างเข้าไปนะ อุกอ้าวพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งกับไผ่ใหม่อุ้ยไผ่หน้าแล้งพี่น้องไผ่หน้าแล้ง เพราะว่ามันอยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย สิพากันเมื่อกินข้าวก็เที่ยงเลย บายบายแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี